จริงๆ เขาว่ากันว่านักท่องเที่ยวทั่วโลก 71%เนี่ยออกเดินทางเพียงเพราะว่าเขาต้องการสร้างมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิต และหากเราเจาะลึกลงไปในหลักทฤษฎีของจิตวิทยามนุษย์แล้วเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าทำไมคนเราถึงควรออกเดินทาง
ดูแม่น้ำโขงดิ ชัดมาก
ในช่วงตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีเต็มที่ผ่านมานี้เนี่ยผมได้มีโอกาสลองออกไปเดินทางกับเพื่อนๆแล้วก็เดินทางคนเดียวมาแล้วบ้างนะ จะเรียกได้ว่าการออกเดินทางคือชีวิตจิตใจของผมเลยแหละ วันนี้ก็เลยอยากมาลองแชร์สิ่งที่เราได้ออกไปเรียนรู้มาให้ทุกคนได้ดูกันบ้าง ซึ่งสิ่งแรกเลยก็คือ การเดินทางแต่ละครั้งมักจะทำให้เราได้พบเจอกับแนวคิดใหม่ๆอยู่เสมอเลย เช่นจากวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของผู้คนทำให้เรามีมุมมองและทัศนคติใหม่ๆ ที่จะทำให้หัวใจของเราเปิดกว้างมากขึ้น มันอาจจะทำให้เราได้เข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจผู้อื่นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ และข้อที่ 2 ก็คือการได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆในระหว่างทาง แน่นอนว่าทุกการเดินทางมักจะทำให้เราได้พบเจอผู้คนที่แตกต่างอยู่เสมอ สิ่งนั้นมันทำให้เราได้เรียนรู้กับการผูกมิตร การปรับตัวเข้าหาคนอื่นหรือว่าสังคมต่างๆ อาจจะเป็นการทักทายเพื่อนใหม่ในระหว่างทางด้วยภาษาง่ายๆ และการมีน้ำใจให้กันและกัน มันอาจจะนำมาซึ่งมิตรภาพที่ยืนยาวตลอดไปเลยก็ได้นะ และข้อ 3 ก็คือการสร้างแรงบันดาลใจ แน่นอนว่าทุกการเดินทางมักจะมาพร้อมกับการออกไปหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะ เพราะว่าการมีแรงบันดาลใจเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราขับเคลื่อนไปตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ ถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะสำหรับผมข้อเนี้ย และข้อ 4 ก็คือการก้าวข้ามกำแพงของความกลัว ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนย่อมมีความกลัวกันทั้งนั้น แม้แต่ตัวผมเองก็เคยเป็นคนที่ขี้กลัวมาก่อนนะ จะเรียกได้ว่าต้นทุนของความกลัวของผมนั้นมันมีสูงกว่าคนอื่นมากๆเลยแหละ แต่ว่าทุกการเดินทางมันก็ขัดเกลาเรามาเรื่อยๆนะ จนตอนเนี้ยผมก็กล้าที่จะใช้ชีวิตมากขึ้น กำแพงของความกลัวมันก็เลยถูกทลายลงไปเรื่อยๆ และปลดล็อก skill ใหม่ขึ้นมาแทนก็คือความกล้า และข้อสุดท้ายซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะก็คือ การได้รับบทเรียนและประสบการณ์ต่างๆ ที่จะเป็นความทรงจำของเราไปตลอดชีวิต ซึ่งเราหาซื้อไม่ได้นะ ซึ่งผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ ความสุขที่เราได้ออกไปเดินทาง ได้ออกไปเรียนรู้กับชีวิต ได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ในตลอดเส้นทาง แต่จะว่าไปแล้วความสุขของเรามันก็ไม่เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าใครมีความสุขกับอะไรก็ลองออกไปทำสิ่งนั้นดูฮะ แต่ผมว่าบางทีแล้วการเดินทางมันอาจจะทำให้คุณหลงรักมันโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะ วันนี้เดี๋ยวผมต้องไปละ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ ไว้เดี๋ยวผมจะมาแชร์เรื่องราวการเดินทางครั้งใหม่ให้ฟังอีกนะฮะ